อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับทีมงาน ขุดลอก หน้าดินนะครับ วันนี้เรามาขุดลอกหน้าดินนะครับเพื่อ อ่า ไปถมที่อีกของเจ้าของที่นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าแมคโครนะครับ แมคโครเก่านะครับ แล้วก็สิงห์ รถบรรทุกนะรถดำครับสี่สามสี่คันนะครับ อันนี้นะฮะ เราอยู่ที่หน้างานนะครับตำบล เขวานะครับผม อันนี้แมคโครกำลัง เอาดินขึ้นรถกระบะนะรถคันนี้นะ คันสวยๆครับวันนี้ นี่ครับจะเต็มแล้วฮะ อันนี้เจ้าไทยคูโบต้าครับ โอ้แรงครับคันนี้ กำลังปรับ สภาพทางนะหน้าดินนะ อันนี้ก็พาน้องขุนพลมานะครับมาดูรถดำนะ ออกมาแล้วครับผมเต็มแล้วครับผมคันนี้ โอ้คันนี้สวยมากเลยครับ นะฮีโน่ สีเขียวครับโอ้เต็มคันรถเลยโอ้แรงๆครับ โอ้สวยๆครับ อันนั้นหนึ่งคัน อ่า มีน้องมะนาวด้วยครับ คุณว่ามีน้องมะนาวด้วย สีเขียวครับผมอันนั้นนะฮะ คุณชอบมากเลยครับสีเขียวนะครับ ครับ เป็นการขุดลอกคลองเก่านะครับ เจ้าแม่โคนะ นี่ครับ หลังจากเทแล้วก็ไม่ได้เข้าแถวนะครับ ถอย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 ไปเลยถอยไปเลย โอเค ใส่มาแบบเต็มเต็มนะฮะหนักๆหน่วงๆเลยเต็มเต็มนะ เอากันนะครับสีเขียวครับ โอ้ สีนี้ขุนพลชอบมากเลยครับ สีเขียวครับ เอาไปแล้ว นี่ครับ เอ้ยตก คุณ อ๋อเต็มแล้วครับ น้องมะนาวเต็มแล้วออกมาเลยครับ สวยมากครับคันนี้สีเขียวนะ โอ้ โห นี่ว่าครับโอ้โห นี่ครับคันต่อไปครับ ให้กำลังเตรียมนะฮะ ไมโครนะครับ นี่ทีมงานบ้านขวาวนะครับ มหาสารคามครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอขอ จบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็กด ติดตามกด แชร์กด subscribe หน่อยนะครับผม ทีมงานบ้านขวาวนะครับสารคามครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
รถดำที่หนึ่งเลย เออฉันจะแตนเลย เฮ้ย